หามันหลายเด้
กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องปูนาสาวลาวคือเก่านะพี่น้องหมอพบพอกันกับบรรยากาศสีสวยๆเนาะสปูก็เตรียมสิไปเลี้ยงงัวนะพี่น้อง อัน เอฟ ซี ก็ถามมาหลายว่าเป็นหยังสปูคือบ่ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องสปูก็สิมาตอบเลยว่าสปูก็บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องก็ไปเลี้ยงแต่งัวนี่เนาะ เลี้ยงแต่งัวมากับค่ำนะพี่น้องประมาณ สามสี่ โมงพุ่นแหละจึงได้กินข้าวเที่ยงเนาะ ไปอีกเนาะมากับเลี้ยงงัวกับสิบโมงเนาะพี่น้อง ถ้าปล่อยแต่เช้าหางัวกับบริอยู่เนาะสปูต้องกราบขอโทษขออภัยในหลายๆเด้อที่บ่ได้โพสต์คลิปเนาะพี่น้องมันนี้สปูก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยงงัวคือเก่าเนาะอย่าเผาเบื่อกันเด้อพี่น้องตอนที่สปูบ่ได้ลงคลิปสปูก็คิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเนาะพี่น้องปะไปเลี้ยงงัวนำสปูเลยเนาะบัดนี้อ่านพี่น้องสปูก็ไปเลี้ยงงัวผู้เดียวเนาะแม่สปูก็บ่ได้ไปนำหนึ่งเนาะบัดนี้ เพิ่นไปนำช่วงแบบฝนตกลิ้นหั้นนะงัวบ่อยู่ช่วงนั้นแต่ตอนนี้ก็บ่อยู่คือกันเนาะมีแต่แล่นกัน ความสิ่งของงัวนี่บ่ให้เว้าเนาะแล่นใส่แต่น้ำหมากกะบกโว้ยเจ้า สุดยอดสุดปลาย <laughs> เตรียมอย่างออกเลยนะเนี่ย อย่าพาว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  <laughs> ได้ออกอีดอก <laughs> ว้าย ผู้อยากออกก็อยากออกเนาะ เฮ็ดบาทนี่สิสิ่งเลยจ้ะบาทนี่ บ่อยแต่ปล่อยเอาแต่ของเนาะทุกคนเนาะ ซิ่งไปเลยพวก งัวสเตยกับมานำอีกพวก พวก พวกเนาะ ป้าดโต บ่ได้ไล่ออกจากดีเนาะแล่นอย่างเดียวเนาะทุกคน จุดหมายปลายทางกับต้นมะกะบกเนาะสิ่งแบบนี้ ครึ้มคือฝนสิตกแต่ก็ยังบ่ทันตกนะคะตกก็มาเลยเนาะ ฝนตกเนี่ย งัวหิงเตะอีลูกผู้พายกับฝนตกเนาะพี่น้องเอ้ย งัวเบาลินก็ปล่อยนะขอบงัวเบาลินเนาะปล่อยไปเลยเนาะ ต้นมะกะบกแล้วพากันกินเนาะมาเลยป้าต้องกินเสพกินนัวอะไร เบิ่งต้นมะกะบกก็สูงสูงพุ่นนะ คันมันบ่สูงนี่ขึ้นไปสั่นให้มันหล่นลงมาก็คือสิคักเนาะแต่ว่ามันหล่น เองหาแซ่บคันเฮาสั่นนี่งัวก็บ่อยากกินเนาะพี่น้องมันคือสิบ่แซ่บนั่นแหละเนาะ แซ่บอยู่เป็นชั่วโมงก็ได้เนาะถ้ามีมักกะบกนี่นะ บ่ต้องกินหญ้าก็ได้เนาะ กินแต่มักกะบกเลียเบิ่งเด้หุ่นสุเพิ่นมีแต่หุ่นเซ็กซี่ แซ่บว่าซั่นเนาะแค่ได้ได้กิน ใช่ อู้งัวกลุ่มหนึ่งก็ไปปลาแล้วบัดนี้แล่นกับแล่นเนาะ โอ้ยเนาะ ผู้เจ้านี่เหลือแต่กระดูกข้างเลย งัวกับผ้าแล่นงัวกับจอยผู้เจ้ากับจอยอะบวกกันเข้ากันเนาะ แล่นแล้วผู้ แล่นแล้ว มีแต่แล่นกับแล่นวันนี้ อย่ามากอกกับมากระบกเนาะพี่น้องเอ้ย แซ่บคักเนาะเพิ่นป้าติโต มะกอกกระหลดลายเลยเนาะ นี่แหละมะกอกเนี่ยมะกอกเหลี่ยมเนาะ ความแซ่บความนัวเพิ่นเนาะ ได้กินนี่ป้าติโต ผู้พากันกินอึกกระทึกอยู่เนาะ กินบ่พอยังอยากลงไปกินข้าวอยู่ได้อค่ะ นั่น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  กินมะกอกเพื่อๆลงไปกินข้าวเนาะคันมาหลัดบ่ทันเนาะพี่น้องเอ้ย นี่แหละ สาเหตุที่แล่นน้ำงัวเนาะ บางทีก็แล่นน้ำมันกระบกงัวเสียก็มีน้ำนะพี่น้องแล้วก็ลอยไปกินข้าวกับเจ้าก็เป็นโทษอีกเนาะ เป็นโทษเป็นโพยค่ะอีกโอ้ยเนาะ กินแซ่บ แนมกล้องสิเย้ยผู้เจ้าเลยเนาะว่ากินมะกระบกแซ่บกว่าหญ้า กินมะกอกแซ่บกว่าหญ้าว่าซั่น ป้าทางนี้ก็แล่นมาเลยผู้ ว้ายเจ้า แล่นมิแต่แล่นมาเนาะ คันย่างเอานี่ย่านบ่ทันนแล่นเอาเนาะผู้ แซ่บอีกไปว่ะ กินมะกอกนี่แซ่บกว่ามะกะบกบ่เนาะ หรือว่าแซ่บมันรสชาติต่างกันหรือว่าแซ่บพอๆปานๆกันนี่ โอ้ยงัวเอ้ยงัว โอ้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  มีแต่ตัวแต่เก่งซนกันเลี้ยบางเด้มีแต่กระดูกข้างมาชนกัน บ่คักดอกอันนี้ เจ็บเด้ ไปกินหญ้าโตกันนี่เนาะเลาะไปโตไป เกี่ยวเวียนเกี่ยวเวียนใส่กกมะกอกเนาะ อุ้ม
หามันหลายเด้
ว้า หาอยากลอยเลยงัวเจ้าอา น้ำกันมันสลมุนเนาะทุกคนเลยเห็นน่าจะแบบว่า ปล่อยคนละบาทเนาะเพราะว่า มันซนกันแน่นะ อาก็ลงหลุมไปเนาะ งัวก็มักร้อนลง <laughs> คักปัญญังเออก็ปล่อยมันภาพกันมันมาภาพกันหน้าเหือกับป้าให้มันกินซะก่อนเนาะ จังไล่ขึ้นโคกขึ้นหน้าเหืออีกถงหนึ่งเนาะพี่น้อง ว้าย <laughs> คึมคือฝนสิตกแต่ก็บ่ตก ลัดให้มันกินหญ้าบ่นี่ซะก่อนเนาะ จังให้เพิ่นขึ้นไปเล่นอยู่เทิงโคกใหม่เนาะ <sighs> กว่าสิลัดไว้ได้นี่ก็บ่แม่นของง่ายๆเนาะอ้วนไปอ้วนมาเนาะ แดดก็สีอ่อนๆเนาะแดดก็ได้เริ่มออกมาเลย มันอบอ้าวเนาะพี่น้อง แดดบ่หลายแต่ว่ารู้สึกแบบอบอ้าวแฮงเนาะ มื้อนี้ก็มาเลี้ยงกับอาสองคนเนาะพี่น้อง อาคือแม่สาวเตยมาแทนสาวเตยนั่นแหละเนาะ งัวก็งัวทรายลอยเนาะต้องเบิ่งแบบจับตาเบิ่งทุกบาทก้าวเนาะ ย่างโซหุ่นอยู่ <laughs> เฮ้ย งัวก็ได้ เข้าป่าเข้าดอนแล้วเนาะ เริ่มสิขึ้นโคกเลยเนาะ ไปไว้บ่ค้านแล้วไหม เตรียมตัวสิขึ้นโคกแล้วบัดนี้เนาะ ซ่าก็ซ่าเกินไปไวก็ไวเกินเหตุเนาะหัวก็ได้ <laughs> สัตว์จะจวดจะจาดแล้วนะบัดนี้ อยากออกไปก่อนเลยเนาะ เลนเอาเนาะย่านบ่ทันพุ่นน่ะ พูดตัวนั้นแห้งเบ็ดไปก่อนนะทุกคน แต่อยากเล่นแต่ใส่หมากกระบก จุดประสงค์ก็คือต้นหมากกระบกเนาะ ส่วนหลายจะบ่ได้กินยงกินหญ้าหรอก ขอเพียงแต่ได้ได้กินหมากกระบกได้เคี่ยวหมากกระบกเนาะ ได้เล่นเต็มที่ จะเขาพากันมาแต่ไสเนาะทุกคนเนาะ เต็มหลังรถสงสัยมาแต่หาหน่อไม้เนาะ งัวก็สิลักไปป่าเลยพู้โอ้ยเนาะ ล่าสุดเนาะลมมาแฮงแฮงขนาดเนาะป้าที่โต โอ้ยโพดว่าลมเนาะ ฝนสิตกแล้วยังบ่ฮอดบ่ฮอดสามโมงใช่ไหมเนาะ อ้าวอุตส่าห์ มรสุมมาเลย มรสุมมาแล้วมืดค่ำอยู่ ปะติโททิโททิโท ป้าติโทลมลม แดดออกเลยเนาะครึ้มมาแป๊บเดียวหนึง ลมก็ลมเมื่อกี้นี่ แต่ตอนนี้ก็ยัง บ่หยุดลมแต่ก็ลมบ่แรงคือเมื่อกี้นี้เนาะทุกคนเลย คลิปสปูก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง